ก็ขออภัยในความที่ไม่สะดวกด้วยนะครับ ทุกคน อาจจะมีเสียงรบกวนเข้ามาในบางฉากนะครับผมก็ไม่สามารถบอกเหตุผลได้หรอกว่ามีเสียงรบกวนเพราะอะไรนะครับ แต่ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว บาทหลวงกันนะครับ
ฉันไม่ได้ยินเสียงของลูกเลย
ซึ่งบาทหลวงนะครับจะมีความสามารถคือ เขาจะมีไม้กางเขนครับซึ่งไม้กางเขนเนี่ย เดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับ ซึ่งตัวของไม้กางเขนหรือ crucifix ครับสามารถ stun หรือทำให้ซอมบี้ครับหยุดไปได้ ขณะหนึ่งครับซึ่งเป็นเวลาหลายวิครับ ส่วนข้อเสียครับเขาจะมีเกจบอกถึงค่าพลังของ crucifix ที่ไม่ใช้หมดแล้วก็ต้องเก็บ ค่าพลังของ crucifix เพื่อใช้ใหม่นะครับ โดย และจะมีครับจะเป็นหนังสือ ไบเบิลครับ ซึ่งหนังสือนี้จะสามารถทำให้คนที่ติดเชื้อนะครับจะหายเป็นปกติ ยกเว้นแต่คนที่ติดเชื้อขั้นสุดท้ายครับ ที่ขั้นสุดท้ายครับจะไม่สามารถรักษาได้ และสุดท้ายครับเป็นอาวุธประจำตัวพี่แก ผมจะเรียกว่าตอกแล้วกัน ซึ่งไอ้ตอกนี้ครับจะมี damage ที่น้อยมากๆครับ ซึ่ง damage มันเนี่ยน้อยแค่ไหนครับ
Welcome, welcome.
damage มันนี่น้อยมากครับถึงแค่25 damage แต่เป็นอาวุธที่ตีเร็วแต่เป็นอาวุธที่ตีเร็วที่สุดในเกมครับ ซึ่ง ความตีเร็วของมันเนี่ย ตีเร็วมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ 0.3 วิเอง ส่วนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าอาวุธนี้เป็นอาวุธที่ตีเร็วที่สุดในเกมนะครับ และแล้วก็ในระหว่างที่ ตัวของผมกำลังรอเพื่อน ผ่านด่านตรงนี้อยู่นะครับ ก็จะผ่านแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะตัด ไปตอนที่เพื่อนเขามาถึงตรงจุดเกิดอันแรกนะครับบน นะครับตอนนี้ดูเหมือนว่า ระเบิดมันจะแค่เลยเป็นที่เรียบร้อย และมาที่จุดเกิดเหตุเป็นที่เรียบร้อยครับ บาหลวงครับอย่างที่ผมบอกไปจะมี crucifix จะเป็นอาวุธที่ <coughs> ทำให้ตัวของผู้เล่นครับสามารถ stun ทำให้ซอมบี้หยุดไปได้ชั่วขณะหนึ่งครับ ผมจะใช้ให้ดูเลยตอนนี้ เพราะว่าข้างหน้ามีซอมบี้ค่อนข้างที่เยอะครับ crucifix พระเจ้าจงช่วยหน่อย ถอยไปซะ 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 ครับอีกตัวหมดแล้ว ก็ได้เวลาหยุดนะครับไฟไหม้ ไฟไหม้นะครับ ไฟไหม้ ไอตัวนี้ตัวปัญหาเลย เองทำอะไรบาทหลวงไม่ได้หรอก พลังบาทหลวงสามารถทำให้พวกเองตายได้ นะ ไป สั่นกระดิ่งนะครับสั่นกระดิ่งกัน ตอนนี้ก็คือถ้าสมมติเราต้องการให้ซอมบี้มันเกิดใช่ไหม เราต้องมาตรงนี้ครับ แล้วก็อย่าลืมทำหนีทางหนีที่ไล่ให้ตัวเองด้วย แล้วก็มาสั่นกระดิ่งตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการ ไปต่อ นะครับ เราสั่นกระดิ่งเสร็จนะครับเราก็ มารอตรงนี้ได้เลยครับ ซึ่งตรงนี้เป็นจุด ปลอดภัยของเราผู้เล่นที่จะมาแอบตรงนี้ครับ กว่าจะมี NPC ตัวหนึ่งมาปลดปล่อยเราผู้เล่นครับ ซึ่งต้องใช้ระยะเวลานานนิดนึงครับ ถึงจะ NPC ตัวนั้นถึงจะมาครับ ก็เดี๋ยวระหว่างนี้ผมก็จะสู้ไปแบบ เรื่อยๆนะเรื่อยๆเลยครับ ไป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  ไปไป ไปไปไอ้ พวกมาโง่ เรียบร้อยบางปล่อย ไม่เป็นไรครับบางหลวงไม่มีทางเกิดตัว ยังไงก็ไม่รอดนะ ยังไงก็ไม่รอด เฮ้ย ยังไงเราก็ไม่รอดนะครับตอนนี้ ไม่รอดนะ ว่า NPC ไอ้ตัวที่มันจะมาช่วยเรา มันก็ยังยืนทีโพสอยู่นะ ทีโพส เรียบร้อย แพ้ สรุปตอนนี้เราแพ้นะครับไม่มีอะไรมากมาย ตอนนี้เกมก็เริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวจะฝากไปเลย เกิดมาก็คุณก็จะตายกันเลยแล้ว เมื่อกี้ใครไอ้นี่ใช่ไหม เมื่อกี้ใครโดน
Je ne me sens pas très bien, mon père.
บหลวง อุ้ยหนัว
Venez, mon frère, laissez-moi vous faire une bénédiction.
มาผมเนี่ยจะเป็นวิธีการใช้ตัวของ หนังสือไบเบิลครับ จะทำให้ คนที่โดนหนังสือไบเบิลนี่หรือคนที่ โดนจะทำด้วยหนังสือไบเบิลนี่จะหายเป็นปกติจากเชื้อไวรัส ทุกอย่างครับเชื้อไวรัสซอมบี้หรืออะไรก็ตามครับ จะบอกเลยแล้วว่าอันนี้ค่อนข้างจะดีครับแต่ว่าไม่สามารถรักษา เชื้อไวรัสซอมบี้ระยะสุดท้ายได้อีกสองอย่างนะครับ crucifix นะครับไม่สามารถต้านซอมบี้ อย่าง Bomber ได้นะครับต้องใช้ไฟฉายอย่างเดียว แต่ว่าผู้เล่นใหม่บางคนก็ไปฟัน Bomber กันเยอะ บางคนก็ไปฟัน Bomber กันเยอะมากเลยนะ ไม่ได้อะไรอ่ะ ไม่ได้ก็เอาอาวุธฝั่งมือดีครับหรืออาวุธระยะใกล้ไปฟัน Bomber แล้วก็พากันตายกันไปกันโอ้โห ไม่มี เออ คนที่มาละเราไปใต้ข้างหลัง ข้างหลังเดี๋ยวต้องไปข้างหลังข้างหลังเนี่ยจะค่อนข้างเยอะเลย ตัวเองจงถอยไปซะ ไอ้พวกโง่ ถอยไป ถอยไป มาเราเล่นกันต่อนะครับ ที่บาทหลวงไม่ต้องช่วยก็ได้นะส่วนเนี้ย แค่โดนจับ เอา เฮ้ยแยกไปอะไร เราต้องเอาไอ้ครับ ไอ้ลูกไฟเนี่ยไปติดตรงนี้ก็อย่าลืมต้องหาลูกไฟด้วย เดินไปเดี๋ยวบาทหลวงไปข้างหน้าเฮ้ย นี่เนาะ ต่อต้านไปก่อนเลยเดี๋ยวบาทหลวงไป crucifix เดี๋ยวบาทหลวงไป crucifix ในไม้กางเขนเดี๋ยวดันเอง ไฟ crucifix ได้เต็มแล้ว เดี๋ยวไม่เป็นไรเราเป็นทหารทั้งหลาย ดันไว้ดันไว้ เดี๋ยวต้าน ถอยไปถอยไป ถอยไปซะ พระบิดาตัวอำนาจของพระเยซูพระเองก็จงถอยไป ถอยไป อะไร ไม่อยากมาทำสิ่งที่เกิดขึ้น เสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะครับไม่ได้อ่านคนเดียวมีคนอื่นอยู่ด้วยนะ ในห้องอัดมีคนอื่นอยู่ด้วยนะอาจจะมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ นี่หมูหมูหมู มีใครเป็นหมอไหม
Les cannibales arrivent!
หนึ่งนะ หมอ
Je suis blessé!
มีใครเป็นหมอไหม หมอ เก็บผมดิ เกมบั๊กนะครับเกมมันชอบบั๊กมันชอบขึ้น stat ว่า เราว่าคนอื่นไม่เล่นนะมีแต่เขาเล่นดี มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะเป็นหลายครั้งแล้วด้วย เดี๋ยวจะตัดตรงนี้ออกไปนะ ว่ายังไงตรงนี้ก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วตัดไปทิ้งไป ตรงไหนมีก็ต้องมาเชื่อมตัดทิ้งหมดอ่ะ เดี๋ยว อะไรนะเมื่อกี้จะทำอะไรนะเดี๋ยวบาทหลวงจะไปสั่นกระดิ่ง สั่นกระดิ่งนะครับไปเรียกมาแล้ว บรรลุไม่รู้ติดเชื้อหรือเปล่านะเดี๋ยวมีคนติดเชื้อหรอก มีคนตายไป อันนี้เราห้ามตายกันเด็ดขาด
The red eyes in the air! Je charge un boulet de canon.
ไบเบิ้ลคนนี้เขาน่าจะติดเชื้อ
Je charge une boîte à
ไม่ติดเชื้อไม่ เดี๋ยวผมจะใช้ crucifix ข้างหน้านะ เวลามีเหตุร้ายเหตุด่วนอะไรเดี๋ยวจะใช้ crucifix เดี๋ยวไม่ต้องรู้ อาจจะปิดให้นะผมจะอยู่ด้านหลัง ไปก่อน อย่างนี้มี หมอบอลลุงก็ต้องไอ้นี่นะ ถ้าบาทหลวงเลือดเต็มบาทหลวงคงจะไม่ตายหรอก เมื่อกี้วิ่งเข้าไปแบบผีผาม โดน Sapper ลากโดน Sapper เอาขวานเจาะหัวตาย เดินไปแบบอู้เลยโดน Sapper เอาขวานเจาะหัวตายโอ้โหสุดยอด นะครับ NPC ที่จะมาช่วยเรา คนนี้เขาเป็นฝรั่งเศสนะแต่ไม่ได้ เขาไม่รอดเลย ตอนนี้เราไม่ต้อง ว่าส่วนใหญ่บอลหลวงก็อยู่นะทำให้ Sapper แบบตรงนี้แบบเดินไปแบบมั่วเลยอ่ะมันโดน Sapper เอาขวานเจาะหน้าตาย เรียบร้อย จะเป็น runner มาวิ่งไล่ฆ่าคนต่อ เอาเขาตาย เรียบร้อยไม่ทันครับวิ่งไปฝั่งตรงข้ามไม่ทันคือพาระเบิดก่อน ศพให้จมน้ำเนี่ยลอยน้ำได้นะศพค่อยจม ค่อยจมลงไป ค่อยจม มันทหาร Sapper นั่นแหละเป็น Sapper ที่วิ่งไปไม่ทันนะจม ครับวิ่งไปไม่ทันไปช่วยเพื่อน เปลี่ยนด่านเล่นบ้างนะครับเปลี่ยนด่านเล่นบ้าง จะบอกให้นะด่านที่คุณเล่นแล้วคุณจะไม่ได้หมอคือด่าน Waterhot Fortress นะครับ ถ้าคุณเล่นด่านนี้ผ่านโดยที่ไม่ตาย เลยนะครับ คุณจะไม่ได้หมอนะครับแต่ที่คุณเล่นคือด่านที่คุณเล่นโดยห้ามตายแบบห้ามตายจริงๆนะ ผมแนะนำมีสุสานปารีสนะเพราะว่ามันค่อนข้างสั้นแล้วมีจุดเกิด มันค่อนข้างสั้นนะครับ สั้น สั้น สั้นนะครับ มันสั้นนะครับ แต่ว่าตอนสุดท้ายเนี่ย อันนี้รู้สึกว่าคุณได้เป็นบาทหลวงไงนี่คืออาจจะมีโอกาสรอดได้อยู่แหละ นะครับแต่สมมติว่าเพื่อนในทีมของคุณไม่ค่อยดีแล้วตอนนั้นนะมีคนไม่ถึง10คนคุณก็ ไม่ได้หมออยู่ดีนะสมมติว่ามีคนไม่ถึง10คนเนี่ยคุณก็ไม่ได้หมออยู่ดีนะครับ โอ้ย โอ้เสียงรบกวนเยอะมากนะครับ ไม่ได้อัดคนเดียวนะมีคนอื่นมาอยู่ในห้องด้วย แล้วก็เกมเลิกกันแล้วนะไปพูดถึงผ่านไปเลย ตอนนี้มีหมอครับตอนนี้มีหมอจะเล่นใจนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้มีหมอ
Allez, allez, allez,
ยุทธพาวโด
Mettez-vous en rang.
ยุทธพาวโดก็คือมี bomber นะครับ แล้วก็ตัวถือระเบิดอยู่ข้างหน้า นัว ไม่ได้เสียงที่พูดกันพอดี นะครับไม่ได้เสียงกันที่พูดพอดี โอนแม่งสแปมมาสแปมพิมพ์มา bomber เดฟไฟโฟ โอเค bye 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 มึงเกือบทำคนอื่นตายให้นะ แม่งผู้เล่นใหม่ไม่ชอบตายกันโง่ๆอ่ะ มันจะไปฟันมันชอบไปเอาอาวุธสายระยะใกล้ไปฟัน bomber แล้วมันก็จะระเบิดตายไป bomb ไปฟันกับ bomber ตลอดเลย
C'est tout ce que j'ai, et ça.
โอเค ข้างในค่อนข้างที่จะไม่เรียบร้อยนะ สู้กันมันๆเลย เฮ้ยมาโอเคมาแล้ว เอ้าแล้วอู้ มา ไม่สะดวกในการเล่นสุดๆ bomber ไม่ใช่อะไรอ่ะทำไมไม่ตายอ่ะ แทงตัวระเบิดไปเต็มๆไม่ตาย หมอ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  หมอจะตายโอ้ย นะแล้วเอาไม้ตัวนี้มาต่อ เอ้า เฮ้ยมันมีไม้ต่อไปเลย บอมเบอร์
Bombardier! Préparez-vous à les massacrer!
ดูทาวโด มันนู้เอามีดไปฟันตัวระเบิดตาย ไว้ใจ ไว้ใจ ไว้ใจคนไม่ได้เลยเซิร์ฟนี้มีแต่ผู้เล่นใหม่ทั้งนั้น เอา มีดไปฟันตัวระเบิดตายโอ้โห
Préparez-vous à les massacrer!
ไว้ใจไม่ได้อะเอามีดไปฟันตัวระเบิดตายจะไว้ใจได้ไหม
En avant!
เอ้า อะไรวะ เอ้าไม่ช่วยเหรอ โหขนาดตาเหลืองแม่ง ชีวิตคนไปได้หลายคนยังไม่ช่วยเลย
Mettez-vous en rang.
สองคน อุ้ยเกือบตาย กดผิดอีกแล้วโอ้ย ขอบคุณ
Ceci apaisera la douleur, mais pas les brûlures.
โอ้
Soyez prudents.
นัว ที่พิมพ์ไปนี่แปลว่าขอบคุณนะคนที่ไม่รู้
Laissez-vous guérir.
มาเดี๋ยวช่วย
The Red Eyes are near!
ใครโดนลันเนอร์จับ โอ้ยไม่คิดจะช่วยเพื่อนเลย โดนลันเนอร์จับนี่ยังไม่คิดจะช่วยเพื่อนอ่ะ อ๋อเดี๋ยวไปมาล้วงเอ้าตกไป เราใกล้ถึงแล้วนะครับ การใกล้ถึงแล้ว ยิงเลย เอ้าไม่ยิงอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวมันหายกัน เขาตก เฮ้ย โอ้โห มันไม่มี โอ้โห มันไม่ผ่านนะเนี่ย มันไม่มี
เอาผ้ามาตากเลยลูก
มันไม่ผ่านนะเนี่ย โอ้โห ไม่มีใครอยู่ เออ ขอจบคลิปแค่แต่เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่า วันนี้เรื่องเยอะมากนะครับ สำหรับภายในวันนี้ก็ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าทุกคนอยากดูต่อก็กดไลค์มาให้ผมด้วยนะ ขอแค่ 10 ไลค์ก็พอแล้วนะครับ ขอบคุณจริงๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ แต่ทุกคนที่เข้ามาดูก็ลาก่อนนะครับ ไปละ บ๊ายบาย